ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพัชระ คุณนภพร และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับ ข้อมูลจากแผนที่อากาศครับ โดยกรมอุตุยาเมื่อวานนี้ภาคอีสานบ่มีรายงานฝนตกครับ ส่วนภาคเหนือตรวจเมฆและภาคเหนือตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุยาตอนเช้ามื้อนี้ จากอิทธิพลของลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานครับ ในขณะที่ร่องมรสุมผ่านผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลมันภาคใต้และอ่าวไทยครับเกิดในมื้อนี้พื้นที่อีสานตอนเช้านี้มีเมฆปกคลุมแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ แล้วก็ภาคเรดาร์ตอนเช้านี้ครับยังบ่เห็นกลุ่มฝนในรัศมีทางการตรวจครับในภาคอีสานครับ ถ้าสมัยอากาศครับพื้นที่อีสานตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่นครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่โดยประมาณครับ เน้นจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และก็อุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าครับประมาณ ยี่สิบสามฮอดยี่สิบห้าองศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในห่มบ่ายมื้อนี้ครับประมาณ สามสิบสองฮอดสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มื้อนี้ครับลมทิศตะวันออกพัดปกคลุมภาคอีสานครับความเร็วประมาณ สิบฮอดยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับก็ขอฝากเตือนประชาชนครับให้ระวังรักษาสุขภาพไว้นะครับในช่วงนี้ครับ แต่สามารถติดตามเพิ่มเติมครับจากสื่อออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียงแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุยาครับครับผมส่วนวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ